ทีมเยาวชนทีมชาติไทยนำนักกีฬาลงสู่สนามครับ ต้องว่า เกมที่ไม่เคยพ่ายใครมา
นะครับจักรพันธ์ ทำชิงหลุดมาแล้วครับยุบโดนรวบผู้ตัดสินว่าไง ผู้ตัดสินว่าไงเสียงแบบนี้จุดโทษแล้วมั้งครับโอ้โหใบเหลืองด้วย
ก่อนครับดูครับมียุบบีรัมนะครับแต่แล้วโอ้แต่ว่าไปโดน
โดนนะครับแต่ก็ดูแล้วเนี่ย นิ่งๆโอ้ไม่เข้าครับซ้ำดิ่งโอ้ไม่เข้าอีกครับเดชาสะอาดชม
โอ้นี่ครับดูรัตนัยครับ โอ้จังหวะแรกในเซฟได้
เปิดข้ามมาซ้ายนะครับ แล้วนิชิลองปัดโอ้โหโดนเลยครับ โอ้ยิงเข้าจอไม่เข้าแล้วมานี่โผล่เข้าจอปุ๊บหายเลยครับ
ดูครับนี่ครับไม่มีตัวประกบยืนว่างๆเลยครับโอ้โห ได้ยิงกริบครับลูกนี้ เบอร์ซี่เปิดมาให้ครับ แน่นอนครับลูกนี้ครับ โอ้ยืนโล่งๆครับตัวประกบหายไปไหนครับ
ทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับทางด้านนอริฮิโร่นิชิ สุรชาติติดเครื่องแล้วครับ ไปเองสวยมากมีเมอร์ซี่อยู่ขวาเปิดมาเมอร์ซี่ถึงแล้วครับหนึ่งๆเมอร์ซี่ยิง 2-0 เลยครับง่ายๆ นาที
ทีมขึ้นนำด้วยครับมิเชลเมอร์ซี่ครับกระชากมาได้แล้วครับโอ้โหนี่เปิดตัดแผงหลังเลยครับมาแล้วครับไม่มีตัวประกบไม่มีตัวคุมนะครับ ทำให้เมอร์ซี่มีโอกาสได้ยิงนิ่มๆของ เมอร์ซี่ครับ นิ่มๆเข้าไปครับผ่านอมรินทร์เยาวดำครับอมรินทร์เนี่ยมาไม่ทันแล้วครับ แต่ก็ แหมวันนี้ตำรวจเรียกเปลี่ยนตัวที่อยู่ไกลที่สุดครับมาออกมา
โอ้โดนอีกแล้วครับโซเรส เหลืองแล้วครับ โอ้แล้วแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ อดุลมากอดไว้ก่อนเลยบอกอย่าไปเอาเรื่องเขาครับอันนี้ต้องเหลืองแดงจริงๆครับ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับ
ด้วยนะครับ